อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมบอยเศรษฐีนาคราชจะพาบินโดรนเหาะเหินเดินอากาศกันนะครับ ไปดูบรรยากาศสวยๆกันนะครับ วันนี้จะพาไปดูที่ดินอ่าหนึ่งแปลง ใครไม่มีเงินไม่มีทองไม่ต้องไปซีเรียสดูเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองกันนะครับนี่แปลงนี้นี่เดี๋ยวผมทำลูกศรไว้นะครับ อยู่ที่อำเภอศรีประจันสุพรรณบุรีอ่าห่างจากตลาดโรงพยาบาลนะครับ ชุมชนใหญ่ๆเลยเนี่ยประมาณแค่กิโลกว่าๆสองกิโลอ่ะประมาณสองกิโลมาถึงแปลงนี้เลย แปลงนี้นะลงจากลาดยางไปเดินไปอยู่ สิบ ยี่สิบเก้า ก็ถึงแล้วอ่าแล้วดูบ้านคนนี่ครับบ้านคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะ ประมาณสักร้อยสิบ ร้อยยี่สิบกิโลจากกรุงเทพนะครับ ตรงดิ่งมาเลยทางบางใหญ่อ่ะบางใหญ่บางบัวทองนะครับ มาเส้นสามสี่ศูนย์ตรงมาเลยนะครับ แล้วก็มาเจอตรงที่ว่าการอำเภอศรีประจันแล้วก็เลี้ยวเข้ามาสัก สอง สาม สองกิโลประมาณนั้นคร่าวๆนะ น้ำมีไฟมีนะอ่าแล้วดูบรรยากาศกันดูไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับจะมีแต่บ้านเรือน แถวนี้เขาทำไร่ทำนาทำสวนกันอ่า พื้นที่ตรงนี้นะไร่กว่าๆอ่าหนึ่งไร่กว่าๆแต่มีสองโฉนดนะ เป็นสองโฉนดคุดแดงด้วยอ่าราคา หนึ่งจุดห้าห้า ล้าน เออ หนึ่งจุดห้าห้า ล้าน ถมแล้วด้วยนะ ถมแล้ว แล้วมองไปไกลๆนั่นแหละคือเขาเรียกว่าคลองน้ำแล้วกัน คลองน้ำแบบค่อนข้างจะกว้างเลยนะ มันแตกแขนงมาออกมาจากแม่น้ำท่าจีนน่ะนะครับ แล้วก็แถวนี้ที่สำคัญคือน้ำไม่ท่วม เออ น้ำไม่ท่วม ถ้าตรงเนี้ยแปลงเนี้ยตรงไปก็จะไปที่อำเภอสามโก้ อ่าอำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปนี่เลี้ยวขวาทางไปทางชัยนาทไปทางสิงห์บุรีได้ เลี้ยวซ้ายไปทางกรุงเทพเนี่ยที่ผมทำลูกศรไว้เนี่ยแปลงนี้ อ่า เห็นอย่างนี้เหมือนบ้านคนเยอะ แต่เวลาเราไปอยู่ที่ยืนหน้าแปลงเราเนี่ยมันโล่งนะ มันโปร่งนะ ไม่ได้แบบแออัดอะไรมาก ไม่ใช่ว่าอยู่กรุงเทพสมมุตินะ อยู่กรุงเทพหนีจากความแออัดมาเจอความแออัดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ อ่า แถวนี้เขาทำสวนกันเยอะนะ มีหลายสวนหลายแบบเลยนะครับ สวนมะพร้าว สวนมะม่วง สวนชมพู่อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะ นี่เดี๋ยวผมทำสัญลักษณ์ให้เห็นไว้เนี่ยตรงเนี้ยนะ อ่า ก็ถือว่าโอเคนะ มีที่ปลูกบ้านแล้วก็มีที่ทำสวนด้วย ที่ปลูกบ้านเนี่ยถมไว้ประมาณหนึ่งไร่นะ อีกครึ่งเกือบครึ่งไร่เนี่ยเอาไว้ทำสวนปลูกต้นมงต้นไม้ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้กับคนที่กำลัง ต้องการหาที่เป็นตัวเลือกนะ ผมไม่ได้บอกว่าแปลงนี้ดีที่สุดนะ ผมมองว่าเป็นแค่หนึ่งทางเลือกให้กับท่านนะ คนที่ชอบบรรยากาศแบบท้องทุ่งนะ ปลูกไร่ปลูกนาปลูกสวนอะไรได้ แล้วมีแหล่งน้ำใกล้ๆ น้ำชุ่มฉ่ำตลอดทั้งปี นี่ผมบินโดรนประมาณสิ้นเมษานะ อยู่ในช่วงหน้าร้อน ตอนที่ผมบินโดรนเนี่ย อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศา แต่บินขึ้นมาแล้วมันก็ชื่นใจนะ เห็นรถลาวิ่งกันเต็มไปหมด เห็นสายน้ำ เห็นนาเนี่ยกำลังเขียวขจีหลายๆที่ เห็นสวนเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างมีความชุ่มชื้น อ่า อย่างนี้ก็ถือว่ามันก็โอเคนะอ่าแต่ถ้าบินขึ้นไปแล้วเห็นแต่ฟางข้าวเผานาเผาไร่เผาสวนอันนั้นก็หดหู่นะ แต่โชคดีที่ตรงนี้มันไม่มี อ่ะโอเคก็ฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ กับ แปลงนี้นะครับหนึ่งไร่กว่า หนึ่งจุดห้าห้า ล้านอำเภอศรีประจันสุพรรณบุรีเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับท่านใครชมแปลงนี้จบนะฝากพิมพ์เลขเก้าเก้าเก้าให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันหน่อยเนาะอ่าใครพิมพ์ก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านเลยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยนะครับเป็นคลิปสั้นๆบินโดรนประมาณนี้ อ่ะก่อนจากลากันไปนะครับใครมีอะไรคอมเมนต์ก็ฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอาภิมหาเศรษฐีเลยจากผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วฝากกดติดตามเพจนี้ช่องนี้ YouTube นี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะ TikTok นี้ไว้ด้วยแล้วกันสวัสดีครับ